สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กับสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่16เดือน5 2565นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตร1เม็ดเดียวนะครับแนวทางที่ผมให้ไปเป็นเลขล่างชุด4ตัวแล้วก็6ตัวนะครับผมในงวดนี้ก็ออกตรงกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยด้วยนะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่รับชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับผมก็ลงไปให้แล้วนะครับน่าจะ 3-4 วันนะครับเนาะก็ลงไปให้แล้วนะครับพี่ๆเนาะก็ลองไป รับชมนะครับถูกอกถูกใจนะครับค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆก็มาแค่ตัวเด่นอีกแล้วนะครับผมมาแค่ตัวเด่นนะครับวิ่งรูดไปที่6นะครับมาในเด่น7นะครับ ผลที่ออกนะครับพี่ๆ ในงวดที่แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับแนวทางหวยรัฐบาลลาวเดินไม่ดีเลยนะครับพี่ๆเนาะก็ฝากพี่ๆไว้พิจารณาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับ52 81แล้วก็77นะครับเนาะก็เน้นไปที่67ออก77นะครับพี่ๆนะครับผมเนาะก็ให้เด่น7เด่น6วิ่งรูดที่6ไปนะครับถ้าใครเอา7ไปวิ่งรูดก็น่าจะเข้าในเลขบนนะครับ77นะครับก็ออกมาเลขเบิ้ล2งวดแล้วนะครับพี่ๆงวดที่แล้วออกเลขล่างเนาะออกเลขล่าง66งวดนี้ออกเลขบนนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับ ก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ชื่นชอบแนวทางที่ผมให้ไปนะครับไม่ต้องตามนะครับพี่ๆก็อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้แนวทางของรัฐบาลลาวเดินไม่ดีนะครับก็ฝากไว้พิจารณานะครับเนาะก็ยังไม่แน่ใจยังไม่ต้องติดตามแนวทางนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับพี่ๆแนวทางในงวดนี้ก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับผมตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆในงวดนี้ ก็ ในสูตรผมที่ทำมาก็คือว่าเด่นนะครับพี่ๆแต่ว่าไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้แนวทาง หวยรัฐบาลลาวนะครับบางทีก็ แบบออกไม่ตรงสูตรนะครับพี่ๆเนาะนะครับผมก็พยายามแก้ไขปรับปรุงนะครับเนาะนะครับ ก็งวดนี้นะครับก็ในตัวเด่นนะครับผม ในตัวเด่นนะครับให้ไปที่ เด่น เด่น1นะครับ เด่น1เด่น2นะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่เลข2นะครับพี่ๆเด่น1เด่น2วิ่งลูดที่2นะครับ สายลูดนะครับก็จะมี20 21 22 23 24 25 26 27 28แล้วก็29นะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับก็จะเน้นให้ไป5คู่นะครับ ก็จะเน้น ไป5คู่ ก็จะมีใน21 23นะครับ24 27แล้วก็28นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับถ้าใครชอบเลขเบิ้ลก็ลองเอาไปดูนะครับว่าจะ ออกมาในงวดที่3หรือเปล่านะครับเลขเบิ้ลนะครับ66เนาะแล้วก็77งวดนี้ก็ไม่แน่นะครับพี่ๆ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับผมสำหรับเลข3ตัวนะครับพี่ๆ เลข3ตัวหลักร้อยนะครับหลักร้อยในสูตรแรก ผมให้ไปที่เลข4นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข4นะครับ ก็จะเป็นนะครับผม4 2 4นะครับ4 2 1นะครับ4 2 4แล้วก็4 2 1นะครับสลับเลขเด่น3ตัวนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสลับสูตรเม็ดเดียวนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ FC หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆในช่องทาง YouTube นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากใจจริงๆนะครับที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเนาะขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆเพราะว่าพี่ๆ FC บางท่านก็ แนวทางไม่เข้านะครับแต่ก็ยังให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณจากใจนะครับผมก็ในงวดนี้ผมก็ขอให้มีโชค ทุกๆแนวทางนะครับ ขอให้มีโชคก้อนใหญ่ด้วยก็คือแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็มีทั้งแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับ หวยรัฐบาลไทย แล้วก็แนวทางหวยรัฐบาลลาวเนาะในงวดวันที่ 16 นะครับ เดือน 5 2515 นะครับ ก็ขอให้ปังๆทุกๆแนวทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ